สวัสดีครับนักสะสมนะครับ วันนี้ผมมี เหรียญเกจิอาจารย์ ในตำนานชื่อดังนะครับ นัมเบอร์วันของจังหวัดปทุมธานี เหรียญหลวงพ่อหร่ำครับ วัดกร่าง จังหวัดปทุมธานีครับ 2469 นะครับ วันนี้ผมได้นำเหรียญนี้นะครับ มาให้นักสะสม ได้รับชมกัน ซึ่งเหรียญนี้นะครับผ่านการส่องกล้อง ที่ระดับ 1000x ของอาจารย์ตีแลบก่อสร้างมาเรียบร้อยนะครับ แล้วก็เป็นการยืนยันว่าเหรียญนี้ ทันยุคนะครับ ก็คือปี 2469 เหรียญหลวงพ่อหร่ำครับตำนานเกจิดังของเมืองปทุมธานีนะครับตำนานนั้นเล่าว่า มีสามโจรนะครับ มีพี่มีน้องแล้วก็มีคนกลางนะครับ เป็นมหาโจรนะครับ หาปล้น ในพื้นที่ของมหานครนะครับ ปล้นมาเรื่อยๆแล้วก็มาพำนักที่วัดกลางปทุมธานีครับ ซึ่งติดแม่น้ำเจ้าพระยาครับ ตรงสะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยา ปัจจุบันนะครับ มาพักอาศัยนะครับในตำนาน แล้วก็ขึ้นไปกราบหลวงพ่อนะครับ ซึ่งหลวงพ่อนั้นนิมิตเห็นแล้วว่าจะมีสามโจร เข้ามาในวัดครับ ก็เลยแนะนำคำสอนให้เลิกอาชีพและทำความดี นะครับ ซึ่งสามโจรนั้นได้นำเหรียญของท่านนะครับ แบ่งกันนะครับ ก็คือตัดเหรียญออกเส้นสามส่วนนะครับ เพื่อไป คุ้มครองปกปักรักษาตอนเป็นมหาโจรนะครับ แล้วท่านก็ได้ ขอคืนนะครับ แล้วก็ให้เหรียญทุกคนนะครับ คนละหนึ่งเหรียญไปนะครับ นี่คือตำนาน แล้วก็ให้เลิก การเป็นโจรนะครับ ให้มาทำความดีค้าขายนะครับ นี่คือตำนานของหลวงพ่อหร่ำนะครับ ซึ่งทั้งสามโจรนั้นก็งงเหมือนกันนะครับ ว่าท่านรู้อย่างไงนะครับ เป็นเกจิอาจารย์ดังของเมืองปทุมธานีนะครับ หลวงพ่อหร่ำครับ วัดกร่าง ปี 2469 นะครับ วันนี้ผมนำเหรียญ หนึ่งเหรียญครับ ราคานั้น นะครับ ตามในอินเทอร์เน็ตที่สืบค้นหานะครับ 7 หลักครับ หลักล้าน up ขึ้นนะครับ วันนี้เรามาชมกันนะครับ ซึ่งผมได้ใช้กล้องที่ 10x นะครับส่องดูนะครับ ถ้าเรามองกันชัดๆตรงนี้นะครับ ให้ผมคิดว่าผมขอเรียกเป็นภาษา ที่ผม ดูนะครับ ตรงนี้นะครับ ให้มองตรงนี้คือเป็นดอเด็กนะครับ เป็นดอเด็กนะครับ เรามองก็จะเป็นดอเด็กนะครับ เนี่ยดอเด็กนะครับ เราขึ้นไปตรงนี้นะครับ ก็จะมี ดอกบัวนะครับ ซูมชัดๆนะครับ จะได้เห็นกันนะครับ ผมเรียกเป็นดอกบัวนะครับ จะอยู่ตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ จะมีดอกบัวนะครับอยู่ตรงนี้2ดอกนะครับ นี่คือสภาพพื้นผิวเหรียญปี 2469 เหรียญหลวงพ่อหร่ำวัดกร่างครับ ที่หูห่วงครับ ดูสภาพหูห่วงครับเล็กนะครับ พร้อมกับห่วง ที่เล็ก สภาพพื้นผิวครับปี 2569 นะครับ มีดอกบัวนะครับ2ดอกครับตรงนี้นะครับเลื่อนมาที่คำว่าพระเทสโสนะครับ พุทธศิลป์ความงาม สระมีแตกนะครับ ตำหนินั้นท่านดูไปด้วยกันนะครับ จุดไข่ปลานะครับบนข้างบนก็จะมีเส้นแตกๆกันเกินไปนะครับ อันนี้มองด้วยตาตัวเองนะครับ ด้านนี้นะครับไอ้ตรงนี้รอเด็กกลับหัวครับก็จะมีขีดเกินเห็นนะครับ แล้วก็จะมีเนื้อเกินนะครับก็จะมีเห็นไหมครับมีเป็นเส้นหยักๆก็คือเป็นเส้นรอเรือเป็นเส้นดอกบัวนะครับจะเยอะนะครับฝั่งซ้ายฝั่งขวาขององค์ท่านนะครับฝั่งซ้ายของเรา นะครับ ดูครับที่ แขนนะครับก็จะมีเส้นกระแสวิ่งนะครับนี่คือใบหน้าของ หลวงพ่อครับ นะครับ นี่คือตัวองค์พระนะครับ เห็นนะครับทุกท่านจะเห็นนะครับลิงด้านล่างครับลิง2ตัวครับ ท่านเกิดปีวอกนะครับก็เลยเป็นสัญลักษณ์ลิงนะครับก็จะมีเส้นกระแสวิ่งนะครับ เชื่อมกันกับลิงครับ นี่คือด้านหน้าครับ ต้องท่านนั่งขัดสมาธินะครับ ผมได้เหรียญนี้มาโดยบังเอิญนะครับ แล้วมาเช็คข้อมูลโอ้โหเป็นพระอาจารย์ที่หายากนะครับเหรียญนี้เหรียญทองแดงนะครับ จากที่เห็นนะครับก็จะมีเนื้อเงินนะครับหนึ่งเนื้อเงินนะครับ แล้วก็จะมีเนื้อทองแดงอันนี้คือเนื้อทองแดงนะครับ สภาพด้านหน้า ครับพลิกกลับไปด้านหลังนะครับ นี่คือด้านหลังครับหูเหรียญครับ เห็นนะครับ จะไม่ใหญ่ไม่เล็กนะครับ ถือว่าหูเหรียญเล็กมากครับแล้วก็พร้อมห่วงนะครับอันนี้ครบนะครับดูเส้นครับ เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะครับ ถ้าเรามองกันชัดๆขยายกันชัดๆนะครับ ตัวหางนี้จะหางแตกครับนิดนึงนะครับ นี่คือสัญลักษณ์ที่ช่างนั้นได้ทำไว้นะครับเห็นนะครับ ตัวนี้จะคม นะครับเห็นนะครับจะมีเนื้อเกินนิดนึงนะครับ หลวงพ่อหร่ำวัดกร่างครับ ปี 2569 ดูสภาพพื้นผิวเหรียญครับ ไม่เรียบนะครับ ตามกาลเวลานะครับ เกจิอาจารย์ชื่อดังตัวนี้จะมีเห็นนะครับ ปลายแหลมนิดนึงนะครับ สำหรับวงนี้ขอบคุณอาจารย์ตีแลบก่อสร้างครับ ที่ผมเอาไปส่องเรียบร้อยนะครับ ยืนยันได้นะครับ ด้วยหลักวิทยาศาสตร์ผ่านกล้อง 1000x มาเรียบร้อยนะครับ ชัดทุกอณูนะครับ หูเหรียญครับสำคัญที่สุดนะครับ ไม่กลวงโบนะครับ เป็นหูเหรียญเล็ก ห่วงก็ยังมีนะครับ ถ้าซูมกันชัดๆ ไอ้ตรงนี้ถ้าเราส่องกันชัดๆนะครับ เอากล้อง 10x ส่องก็จะเห็นเป็นดอกบัวสองดอกครับ ตรงกึ่งกลางนะครับ เห็นนะครับ เส้นเกินตรงนี้จะเป็นดอเด็กนะครับ ผมเรียกว่าดอเด็กแล้วกันนะครับ นะครับ ดูใบหน้าครับ ด้านนี้ดอเด็กกลับหัวนะครับ กลับด้านแล้วก็จะมีเห็นนะครับ มีดอกบัวมีอะไรเยอะนะครับ ฝั่งนี้ก็มีนะครับ ครับ นำมาให้ทุกท่านได้ชมนะครับ เหรียญสมัยเก่าครับ ปี 2469 ครับ เหรียญหลวงพ่อหร่ำวัดกร่างปทุมธานีนะครับ เหรียญดีเหรียญเด่นครับ ขอบคุณครับ